แบบเรียนสำหรับพระภิกษุสงฆ์ผู้บวชใหม่นะครับ ต้องบอกว่าชุดนี้นะครับเป็นหนังสือชุดที่พระภิกษุสงฆ์ที่กำลังบวชใหม่ หรือว่าเขาเรียกว่าพระนวกะนะครับจำเป็นจะต้องใช้ศึกษากันนะครับ ชุดนี้นะครับจัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์เลี่ยงเชียงนะครับ ประกอบกันด้วยทั้งหมดนะครับ10 เล่มด้วยกันนะครับ หน้าตาปกของหนังสือนะเขาจะเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับ เมื่อเทียบกับที่อยู่ในเว็บนะครับ แต่ว่าเนื้อหาเขาจะเหมือนกันเหมือนเดิมทั้งหมดนะครับ อันนี้เดี๋ยวกลัวลูกค้าที่เขาสั่งไปใหม่นะเขาจะสับสนว่าเอ๊ะทำไมหน้าตาของหน้าปกที่อยู่ในรีวิวหนังสือ กับ รูปภาพที่อยู่ในเว็บไซต์กันเนี่ยแตกต่างกันจริง ๆ แล้วเนื้อในเขาเหมือนกันหมดเลยนะครับเขาเปลี่ยนแค่ภาพข้างหน้าเท่านั้นเองนะครับ ราคาและเนื้อในยังเป็นราคาเดิม เนื้อในแบบเดิมนะครับ อยู่ใน box set รูปแบบเดิมนะครับ ราคาชุดละ 350 บาทนะ ชุดนี้เป็นชุดสำหรับพระศึกษาชั้นนักธรรมตรีนะครับ ประกอบด้วยหนังสือเรื่องนวโกวาท หนังสือพุทธธรรม หนังสือธรรมวิภาค หนังสือวินัยมุข ศาสนาพิธี พุทธศาสนาสุภาษิต ตัวอย่างเรียงความ แล้วก็แนวข้อสอบประมาณ 3 เล่มนะครับผมที่เห็นอยู่ในคลิปวิดีโอคลิปนี้เลยนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะสั่งหนังสือชุดนี้นะ ที่ศูนย์มี 2 แพลตฟอร์มที่จะให้สั่งได้นะครับ ก็คือแคปภาพนี้แล้วก็ add LINE มาที่ @TRILAKBOOKS เติม S นะครับ ราคาชุดละ 350 บาทนะ หรือสามารถคลิกไปที่เว็บไซต์ของ SHOPEE ได้เลยนะครับ ที่ศูนย์ก็มีบริการจำหน่ายในแพลตฟอร์มของ SHOPEE เหมือนกัน บริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ หรือสำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะเข้ามาเยี่ยมชมที่ศูนย์ด้วยตัวเองนะครับ ที่ศูนย์ก็อยู่ที่พุทธมณฑลสาย 4 ติดกับวัดญาณเวศกวันนะ นอกจากหนังสือชุดนี้ก็ยังมีหนังสือธรรมศึกษานะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอแนะนำหนังสือของนักศึกษานักธรรมชั้นตรีชุดนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ